สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้เราสองคนมาแอบอยู่ในสนาม เวสต์แฮมแล้วนะครับผม
เสียงปรบมือตอนนี้กำลังกึกก้องนะครับทั่วสนามเพื่อ ปรบมือเป็นเกียรติให้กัปตันคนเก่งของเขานะครับมาร์คโนเบิล อำลาสนามนะครับวันนี้หมายเลข16
โอเคนะครับโอ้โห แมตช์พิเศษแมตช์พิเศษ
พิเศษพิเศษ นี่เสียงเหมือนที่เราได้ยินเลยนะในทรูนะ พี่ตั้ง
ใช่ใช่ นะครับเป็นให้ยืนปรบมือนาที16
นักเตะนะครับใกล้จะคิกออฟแล้วเห็นไหมครับ
นะครับรอดูครับรอชมครับ เป็นไงคุณตั๊กวันนี้เรามีความหวังไหม
ไม่รู้เลยครับ ไม่ได้เปิดไพ่
ไม่ได้เปิดไพ่นะครับต้องบอกอย่างนี้เชียร์แบบว่า
สด
สดนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันกับพวกเรานะครับ
หวังว่าสถิติเรายังคงอยู่นะครับเชียร์เจ้าบ้าน
เชียร์เจ้าบ้านทีมไหนทีมนั้นชนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ เรียกว่าเรานั่งฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะไว้ง่ายอ่ะนะครับ รอครับรอครับ นะครับเราซูมมาดูหน่อย วันนี้อันโตนิโอช่วยกดหน่อยนะครับพี่
ผมเชียร์โบเว่นอย่างเดียวเลยครับ ลูคัส ฟาเบียนสกี้
Number 4 ซูมา นี่คือชุดใหญ่ไหม
ชุดใหญ่หมดแล้วนี่ดีสุด
ชุดใหญ่แล้วนะครับ
ชุดที่ดีที่สุดแล้ว
เด็กผม
Number 10, Manuel Lanzini. Number 15, Craig Dawson.
เกรกดอสัน
Number 20, Jarrod Bowen.
นะอาราโบเวน
Number 28, Thomas Soucek.
เอาดีแคนไลท์อะ
And number 41, Declan Rice.
โอ้โห
41ด้วย 2 41ด้วยดีแคนไลท์อาจจะกดนะครับ
กำลังจะเคลียร์แล้วครับคิกออฟแล้วครับ รอชมรอชม คุณมาดามจุ๊บๆเชียร์เวสต์แฮมแน่นอนครับ เปิดชนะลูกหนึ่ง
เริ่มแล้วนะครับเตะแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวไว้เจอแล้วหลังเกมนะครับ
แมนซิตี้เปิดนะครับมาแล้วครับแฟร์นันดินโญ่รับบอล